โอ้ยโอ้โหสุดยอด คือตอนนี้นะครับก็มีหลายๆคนเนี่ยขอเกี่ยวกับ Godzilla วี เอส King Kong นะครับผมก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยจะจัดดีไม่จัดดีก็คือว่าเอ่อเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยผมได้ขอยอดไลค์ไป หนึ่งหมื่น ไลค์นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ถึงว่ะทุกคนแต่ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ Godzilla นะครับปะทะ King Kong เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ายอดไลค์คลิปก่อนเนี่ยถึง หนึ่งหมื่น ผมจะมาจัดก็แล้วกันเดี๋ยวนี้นะครับเราก็จะไปตามหาแบบสัตว์จาก Kaiju นะเพิ่มเติมเพราะมันมีมากมายหลายตัวมากเลยครับคือตอนนี้ผมก็จะเอานะครับเจ้าก็อดซิลล่าของผมเนี่ยไปเก็บที่บ้านก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวที่ทำค่าสลบไปนะครับได้เอาเป็นตัวแฮมเมอร์ดีกว่านะซึ่งตัวแฮมเมอร์เนี่ยจะอยู่ที่บ้านนะครับกลาง map เลยงั้นเดี๋ยวเราต้องไปที่ตรงป่า redwood ก่อนนะครับ โอเคทุกคนมาถึงแล้วอยู่ไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้นี่ไงแฮมเมอร์เราครับ เราจะเอาแฮมเมอร์เนี่ยไปเตรียมเอาไว้ที่ทางฝั่งนู้นเพราะว่าเวลาเราเจอเราจะได้พามันไปจัดการได้เพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำค่าศพได้ต้องบอกเลยว่าสุดยอดแต่ Kaiju เนี่ยที่เรานะครับไปจับมันจะต้องมีเลือดเยอะด้วยนะเว้ยคือถ้าเลือดน้อยมันก็ไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยว warp กลับไปที่เดิม โอเคมาถึงแล้วนะครับเฮ้ยอย่าไหลอย่าไหลมึงอย่าไหล เอาล่ะเราจะเอามันจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับทีนี้ผมก็ต้องไปเอามาย่าไปก่อนนะครับเพื่อสำรวจแต่ถ้าเกิดว่ามาย่ามันจับได้ง่ายๆค่าสลบขึ้นเยอะก็ใช้มาย่าไปเลยก็ได้นี่หว่า โอเค เราจะสำรวจตามหุบเขาทั่วไปนะครับ ต้องลองดูไปเรื่อยๆนะว่ามันจะอยู่ตรงไหนบ้างวันก่อนที่เราเห็นเยอะเนี่ย มันจะอยู่ทางริมทะเลนะครับด้านนี้ นะก็จะมีพวกหมีพวกอะไรพวกนั้นแต่มันดูไม่ค่อยอลังการสมกับ Kaiju เท่าไหร่ตัวนี้พรามอัลฟาครับ ตรงนี้ไม่เอาไม่เอา เราต้องเอาตัวที่อลังกว่านั้นนั่นไงด้านนู้นไง ด้านนู้นที่ผมบอกว่ากิฟฟินหรือเปล่าอะ ค่าสลบสามแสนนะครับ สองหมื่นสี่พัน ถ้าตัวเนี้ยนะครับมาย่าไหวอยู่แล้วนะครับผมเอาละไปลองดูแล้วกันทุกคน จับพลังพ่นไฟไปก่อนพ่นไฟไปครับพ่นไฟไปโอเคมันใช่กิฟฟินไปเนี่ยเออใช่จริงด้วยแต่เป็นกิฟฟินที่ใส่หมวกครับเอาชักชักชักเลย อุ้ยเลือดลงเยอะนะเนี่ยโดนพลังกัดนะครับล่วงเปล่าล่วงแล้ว <laughs> ล่วงแล้วนี่หว่า โอ้ยสุดยอดโคตรง่ายอันนี้เผาเลยอุ้ยสามขาวยังจับได้ทำไมไม่ตายวะเนี่ยอู้แต่กรงเล็บ <laughs> กรงเล็บโคตรแรงตายเลยว่ะ อุ้ยยังชักอุ้ยมีตัวไปตีนี่เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเผาก่อนโอ้โห คือชาลิโคเทเนียมแม่งมันโกรธอะ มันโกรธไอตัวกิฟฟินตัวนี้เอาละเราจะใส่นะฮะ G Cell นะครับผมเข้าไปเพื่อทำการเทมันกันเลย G Cell G Cell เฮ้ย G Cell เราใส่ก็ซีล่าหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ เพราะมันก่อนแบบอาหารไม่พอ เวรละกู ลืมลืมเดี๋ยวก่อนนะ เราต้อง กลับบ้านอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะสำรวจทั่วๆนะครับแถวนี้ก่อนแล้วกันยังไม่กลับก่อนนะ ข้างล่างเลือดอะไรเลือดพรามนะครับทุกคนเฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนปีกตัวอะไรบางอย่างนะครับทางฝั่งนี้ คิดไปเองหรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ยแล้วนั่นมาไงครับโอ้โห โคตรสุดยอด ตัวนี้มันคืออะไรวะเนี่ยโคตรอลังการครับน้องๆ สุดยอดไปเลยแบบมันเป็นโอ้โหงูหลายหัวเลยชื่อมันชื่อวูทูลองนะครับ The Apocalyptic Dragon โหสุดยอดค่าสลบแปดร้อยสี่สิบเก้าล้าน บ้าไปแล้ว มีสภาวะ Invincible ด้วยต้องใช้ Kaiju G Cell และแน่นอนว่าลำบากและงานนี้เพราะมันบินได้นะครับแล้วนี่ซากโอ้ ซากอะไรใหญ่ๆที่เป็นหินวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าออกมาจากตัวมันโอ้โห นี่ดีว่ากูถอยทันไหมเนี่ย อือหือควันปกคลุมนะพื้นที่ตรงนี้หมดเลยว่ะ ที่ไม่ไหวแล้วน้องๆมันโอ้มันโหดมากดนตรีอลังมากตอนนี้ ไปแล้วด้วยดนตรีมาจากอะไรวะซีเล็กหรือยังไง ข้างบนนั้นก็มีมังกรพิษอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาก่อนเอาละตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาเตรียม G Cell ก่อนแล้วเราก็จะใช้ hammer นะครับไปแทนครับผม G Cell จะอยู่ในตัวคาซิล่าตัวนี้นี่ไงเยอะแยะมากมาย Kaiju G Cell เอาออกมาเลยโอเคน้องๆตอนนี้ก็พี่บอลก็อยู่หลังนะครับมังกรที่มีหัวเหมือนไฮดราได้แล้วครับน่าจะมีประมาณ สี่ถึงห้า หัวโอ้น่ากลัวมากเลย <laughs> มันเหมือนหัวมันเอาบาซิลิสมาใส่กับโครงสร้างของมังกร ยิ่งใหญ่อลังการมากสุดๆเฮ้ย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 ขึ้นแล้วว่ะขึ้นแล้วว่ะทุกคน เฮ้ยอะไรวะ อุ้ยอุ้ยดิ่งพระสุธา <laughs> มีดิ่งพระสุธาด้วยเหรอ อะไรวะเนี่ยโอ้ โดนปะเนี่ยไม่โดนว่ะ เลือดมันหนึ่งล้านได้อยู่เอาละไปเลยบวกไปแฮมเมอร์ลูกพ่อ กัดปีกอู้กัดไม่โดนว่ะกระโดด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 ได้ปะ ไม่รู้ตอนนี้พุ่งใส่เอาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ขึ้นไปล้านหนึ่งแล้วครับ โอ้โห อีกยาวนานแน่เลยมึง อุ้ยทำไมค่าสลบขึ้นแค่ ล้านเดียวเองวะ มันกันค่าสลบปะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาดิเอาดิ ลองดูลองบวกดูครับ อือหือ อย่างนี้นี่ต้องบอกเลยว่าน่าจะนานน่าดู แสดงว่าแฮมเมอร์ก็ไม่ต่างจากมาย่ามากเท่าไหร่วะโอ้โห ไม่ได้แล้วทุกคน อือหือ ต้องทำยังไงดีวะ ผมว่าผมรู้วิธีแล้ว เราต้องใช้มาย่าแบบว่า up damage ให้โหดสุดๆเพื่อให้พลังค่าสลบมันขึ้นเยอะครับเปลี่ยนแผน damage มาย่าเรานะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปที่ สักหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนจะตายไหมเนี่ยมังกรตัวนี้น่าจะไม่ตายแล้วมั้งอ่ะลองหนึ่งแสนดูนะครับตอนนี้มันขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านโอ้โหบินหนีครับมันบินหนีดิ่งมันดิ่งมันมีท่าดิ่งใส่ ขึ้นเปล่าไม่โดนเดี๋ยวผมจะวัดค่าสลบก่อน ตาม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 มาวิ่งฝ่าเข้ามาครับพ่นไฟ พ่นไฟดูครับพ่นไฟ หูไม่ได้ครับไม่โดนเลยว่ะ ไฟไม่โดนมันนะกันไฟมะเนี่ย อุ้ยแข็งเลย มี skill ที่ทำให้ผมแข็งได้ด้วยว่ะโอ้อุ้ย เฮ้ย ทำไมไม่สลบลดแล้วครับสลบลดแล้ว ยังไงครับอือหืออ๋อต้องใช้กรงเล็บอย่างเดียวอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ กรงเล็บได้อยู่นะ โอเคขึ้นมาหกล้านแล้วว่ะ มันดิเอาดิผมจัดเลย damage เอาให้สุดนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูนะว่าค่าสลบไปถึงไหนแล้วตอนนี้บวกกันก่อนอุ้ยอย่างอลังการใครไม่เคยเห็นความอลังการขนาดนี้กดไลค์กันด้วยน้องๆมาเลย อะไรแปลกๆนี่เดี๋ยวพี่จะหามาให้ดูล่วงล่วงว่าอุ้ยปล่อยดินปล่อยดิน มันปล่อยดินหรือมันดำดินหรือยังไงวะ เฮ้ยมีหินอยู่ข้างบน ลงหล่นเลยเฮ้ยมันดำดินอันนี้คือท่าดำดินแต่มันดำอากาศว่ะกูงงกับมันจริงไว้เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยโอ้เอื้อเอื้อโอ้โหแข็งแข็งครับแข็ง โดนพลังครับวินแบรดอืม สู้เขา สู้เขาเลยสู้เขาเลย อุ้ยเพิ่งขึ้นมา หกสิบล้านเองก้น น่าจะยาวนานแหละตัวเนี้ย บอกเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมตีมันถี่เกินมันจะตายก่อนนะเอาละทุกคนตอนนี้ก็ผมลองเปลี่ยนนะครับเป็นธนูดูรู้สึกว่าโอ้โหอย่างปั่นจรวดเว้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วได้ผลได้ผล ได้ผลเอาดิเอาดิลนลนลน <laughs> ดำดินดำดินดำดินว่ะมุดดินเอาโดนธนูธนูเทพอนุนกิเออเรียบร้อย โอ้โหปล่อยพลังไประเบิดด้านนู้น โอ้สุดยอดอลังการจริงๆเรียบร้อยเลยอือหือ พลังมันแบบที่สุดเลย ตัวนี้เอาละครับน้องๆทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะใส่อาหารนะครับให้กับเจ้าแบบ Kaiju สุดอลังการตัวนี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเปิด inventory ยังไงวะเนี่ย เปิดตรงนี้อ่าเปิดตรงนี้ได้โอ้ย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 โดนไฟฟ้าช็อตอยู่ใกล้ๆโดนไฟฟ้าช็อตครับแล้วก็ใส่ตัวลดค่าอาหารครับจัดไป ขึ้นแล้วครับตอนนี้ ขึ้นยังไงบ้าง มองไม่เห็นเกรด tame ว่ะแต่เมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะขึ้นแล้วนี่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  เฮ้ยได้อยู่ นะครับขึ้นมาเรื่อยๆทีละ สี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราได้ขี่แน่แต่ว่ามันต้องใช้เอ่อที่ขี่ของมันหรือเปล่าเนี่ย เราลองพิมพ์ dragon ดูนะ วันนี้ก็อยากจะได้เล่นนะครับแต่ว่าเราจะไม่จัดศึกกันแล้วมีคนบอกว่าไปจับจัดศึกเดิมๆเดิมๆก็ไม่จัดแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องแหกปากให้เหนื่อยอยู่โอ้โห สุดขีดสุดแห่งความอลังการ ดูดิดูด้านหน้าดิ โอ้โหกี่หัวมันวะเนี่ย นี่มันน่าจะเป็นตัวที่เท่ที่สุดตั้งแต่เราเคยจับมาแล้วนะ เป็นไงบ้างได้ยัง จริงๆมันน่าจะร้อยแล้วนะ ยังอีกเหรอ อย่าบอกนะอาหารหมด เฮ้ยข้าหิวเหรอเต็มเหรอโอ้ มันกินจนชนิดที่ว่าข้าหิวเต็มเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเติมดีวายอีกอุ้ยเข้าใกล้โดนอัดทันทีเลยว่ะอ่ะใส่ สายฟ้าที่อยู่รอบตัวมันโหดมากเลยตัวนี้ อ่ะอุ้ยแล้วก็ขึ้นขี่ได้เลยเว้ย สุดยอด บินยังไงวะเนี่ย พี่ยังบินไม่ได้ว่ะทุกคน โอ้ได้แล้วได้แล้วโอเคตอนนี้เราเดินได้แล้วนะครับโอ้โหตัวอย่างใหญ่เลย สุดยอด ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างคลิกขวาครับ อู้ ปล่อยพลังหืมพลังอลังการว่ะ สุดยอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบินก่อนขึ้นบินก่อน นะตอนนี้อู้บินไวด้วย บินอย่างไวครับอ่ะแล้วมาลองพลังกันใหม่ดู มาลองดูคลิกขวาครับกลางอากาศนั่นนั่นนั่นทำไรเนี่ยทำไรเนี่ย อุ้ย ปล่อยพลังนะครับเสียงขึ้นเสียงว่ะอันนี้ Sonic Wave นะครับตั้งชื่อเองคลิกซ้ายอู้คลิกซ้ายแบบฟาดลงมา ฟาดหัวมังกรทั้งหมดลงมาแบบโอ้โหสุดอลัง และระหว่างที่มันอยู่เฉยๆอ่ะมันจะมีแบบสายฟ้าตลอดเวลานะครับกด C หน่อย กด C ครับโอ้โห กด C ปล่อยโอ้ยโอ้โหสุดยอด อุ้ยนี่มันที่สุดเลยนี่หว่า ตัวนี้คือที่สุดอ่ะดูมันปล่อยแล้วควันข้างล่างอลังการอ่ะ รอบนี้ต้องบอกเลยว่าคอมผมนี่โชว์ประสิทธิภาพได้สุดยอดมากกด X หน่อย กด X ครับกด X มีป่ะกด X กด X ไม่ออกว่ะ น่าจะไม่มีนะครับกด Q กด Q มีกด Q มี โอ้ยกด Q ยิงเลเซอร์ครับผม แต่ละท่านี่ผมไม่รู้ว่าอันไหนมันจะแรงขนาดไหนนะ กด R กด R ตอนนี้ยังไม่มี Control Control มีอีกท่าหนึ่งครับทุกคน อ๋อ Control นี่จะสร้างดินนะครับเป็นการดำดินว่ะ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งอุ้ยอุ้ยถ้ากดอีกรอบหนึ่งจะเป็นการระเบิดพลังว่ะ อ๋อถ้าอยู่กลางอากาศคือมันจะดำดินแล้วก็เฮ้ยมันเรียกลูกสมุนออกมาได้เนี่ย ใช่ป่ะเฮ้ยมันใช่ของเราเหรออันนั้นมันโบคิโตะนี่ไม่น่าจะเกี่ยวว่ะ อุ้ย control ที่พื้นนี่ระเบิดพลังอลังมากเลยเว้ยสุดยอด ที่พื้นกับข้างบนนี่ถ้าจะมีสองแบบ นี่ไปเดินอาละวาดเลยตัวนี้เราจะเรียกมันว่าอะไรดีวะ <laughs> โอ้โหไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดีเฮ้ยแต่ถ้าหัวสะบัดนี่ จัดการตัวเล็กๆข้างล่างไม่โดนเลยนะ ท่าไหนที่จะโดนมาบ้างนี่ผมกด Q ไปแล้วมีตัวไหนตายบ้างเนี่ย ตายปะไม่ตายอ่ะเฮ้ย มันไม่ตายว่ากด X ดิกด X ทำอะไรวะเนี่ย กด X เหมือนจะกระดิกหางครับด้านหลัง ไม่รู้แรงหรือเปล่าวะคลิกขวาที่พื้นเอามา ขวาที่พื้นชาร์จพลังปล่อยขึ้นเสียง แล้วก็ปล่อยควัน เหมือนไม่มีใครตายเลยมันน่าจะโดนยากจริงๆนะเดี๋ยวลองตรงนี้นะอ่ะลองใหม่ ลองใหม่แม่ง cooldown อีกอ่ะกด C แทนแล้วกัน ได้ปะอุ้ยกวาดโอ้ นี่แหละท่าที่สุดยอดที่สุดก็คือท่ากด C นะ คอยาวเป็นไงคอยาวแม่งรอดว่ะ คอยาวรอดลองระเบิดพลังดูดิบุ้มใส่ด้วยท่าระเบิดพลังครับ ตายไหมครับคอยาวคอยาวตัวด้านหน้านี้ไม่ตายสงสัย damage ไม่ค่อยแรงมั้งเนี่ยลองเติมเลือดไปก่อนแล้วก็อ่ะอัด damage แม่งให้สุดเลยตอนนี้เลือดสาดเลยนะครับ ลองอีกทีนึง อู้เรียบร้อย นี่แหละแรงจริงเอาล่ะทีนี้แหละมาต่อที่เกาะคาโน่เลยดีกว่าครับ โอเคลงจอดตรงนี้ได้หรือเปล่าพื้นที่ไม่พอลงจอดครับตัวใหญ่เกินไม่เป็นไร เดี๋ยวรู้แล้วทำอะไรดี วนกลับไปเด้วนกลับไปแล้วก็ปล่อยพลังครับผมเตรียมตัว เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ท่านี้ท่าดำดินอุ้ยท่าดำดินอ๋อมันทิ้งก้อนดินเว้ย คือมันทิ้งก้อนดินกลางอากาศว่ะลงมาเนี่ยตกใส่หัวตัวที่อยู่ข้างล่างแม่งตายหมดเลย สุดยอด แล้วก็พอเราลงมาเนี่ยเราจะบินไม่ได้ประมาณยี่สิบวินะครับ เดินหน้ากันต่อเดินหน้าไป เดี๋ยวตรงนี้แหละเราใช้ท่าระเบิดพลัง สะบัดปีครับโอ้ แรงแล้วตอนนี้โหทีเล็กแม่งกระเด็นเลยสุดยอด มี อา ไหมข้างล่างอุ้ยพอลงมาข้างล่างมีท่า อา ด้วยว่ะโอ้ ยิงพลังไปครับโดนตัวอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้มันยิงไปยาวเลยนี่หว่า ยิงยาวประมาณห้าร้อยเมตรครับ ลองไปฮาร์ดก้นลิงนะครับปล่อยพลัง ดูนี่ตายป่ะ ตัวมันยังอยู่ไหมตัวมันยังอยู่เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยว่ะ มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่เป็นไรครับมันนิ่งมากเดี๋ยวเติม damage ไปอีกอะในเมื่อมันนิ่งอุ้ยเติม damage โอ้พอเติม damage แม่งปล่อยพลังไฟไปอัตโนมัติเลยแต่น่าจะไม่มีใครตายหรอก สรุปเลยคือท่า X ที่พื้นนี่น่าจะใช้งานไม่ได้นะ เออไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะกด C ดีกว่ากด C นี่แรงแน่นอนสะบัดไฟครับเป็นวงกว้างครับ อุ้ยมันต้องโดนจริงๆว่ะ มันไม่ตายเนี่ยเห็นไหมมันยังอยู่ข้างล่างเลยครับตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าจะอัดมันยังไงให้โดนดีวะ พ่นไฟใส่เข้าไปอีกอู้นี่ไงโดนแล้ว ต้องคลิกขวาว่ะ คลิกขวาแล้วเนี่ยจะสามารถที่จะเล็งได้เดี๋ยวลองตรงนี้ดูไหมไอ้พลังโหดๆอะว่าป่าตรงนี้นะครับจะหายหรือเปล่ามาสะบัดหัวยิงพลังครับวงกว้างดูป่าข้างล่าง จะเป็นยังไงบ้างไหม อุ้ยนิ่งเกินป่านิ่งเกินป่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลองนี่ลองระดับบอสดูดีกว่า นี่บอสตรงนี้ครับเอามามา ลองดู พ่นไม่ออกแล้วรอ cooldown นานมากขอให้โดนนะโดนไหมโดนไหม มันโดนเว้ยแต่มันไม่เป็นไร รอดได้ไงวะเนี่ย เลเซอร์ต่อเลยครับ อือเลเซอร์ตายไหมตาย ดีนะว่าใช้เลเซอร์มันก็ตายครับแล้วก็นี่อีกตัวนึงที่เราจับไว้เมื่อกี้ เราต้องใส่ Kaiju G Cell เพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะลงไปใส่เลยนะป่านนี้น่าจะหิวเยอะแล้วแหละทุกคน เฮ้ยเหมือนจะมีตัวอะไรมาบุกหรือเปล่า หรือว่าเป็นพลังของเราน่าจะของเรามั้ง มาครับทีนี้ใส่อาหารกำลังจะตื่นแล้ว อีกนิดเดียว G เซล พอไม่เอ่ย เฮ้ยพอพอโยเหลือเฟือ ขึ้นมาครับ ไม่ขึ้นว่ะทุกคน น่าจะต้องใช้ตัวลดค่าหิวอย่างเดียวนะไอ้พวกนี้ กินไหม เฮ้ยไม่สามารถ remote use ให้ลดค่าหิวได้ด้วยว่ะ เออว่ะสรุปเลยคือตัวนี้แม่งจับไม่ได้นะทุกคน ไม่รู้จะจับยังไงอยู่เหมือนกันส่วนไอ้นี่นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ ไอ้มังกรโหดนะผมขึ้นไปขี่มันก่อนเดี๋ยวเราจะลองใช้มันนะบินทั่วเกาะ ark ดู ว่ามันจะเท่ขนาดไหนไปเลย ว้าวสุดยอด มาบินไปแล้วก็พ่นไฟไปด้วยได้ป่าวะ เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ยดูดูดูปล่อยไฟไปแล้วครับ พลังเป็นไงพลังอยู่ด้านหลัง นี่พลังมันแตกตรงนี้ครับ ค่อนข้างที่จะเดินทางช้ากว่าเราเยอะเลยพลังไฟอ่ะ โอเค ทีนี้จุดต่อไปเราจะไปที่เกาะด้านหน้าครับข้างล่างอะไรอีกวะเนี่ย ข้างล่างนี้น่าจะของเรานะ เดี๋ยวลองนี่ลองชุดคอยาวตรงเนี้ยเออน่าสนลองดูลองดูสะบัดหัวพ่นไฟ มุมเละเละเลยตัวที่โดนนี่คือเละครับนั่น ช่วยกันแจมข้างล่างนี่ก็ของเราทั้งนั้นโอเคน้องๆครับก็เดี๋ยว part นี้จะเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากเพราะว่า damage มันไม่ได้กินวงกว้างมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับอย่าลืมนะชื่นชอบเกม ARK กดไลค์ให้กำลังใจพี่บอลกันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ